สวัสดีครับ มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง เบเกอรี่ แมชชีน Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานของตู้พรูฟหรือตู้หมักแป้งนะครับของ Sinmag สำหรับตู้พรูฟรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ และสามารถใส่ได้ทั้งหมด 16 ถาดนะครับ ก็คือวางถาดชั้นละ 2 ถาดนะครับ ตู้รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นแบบเติมน้ำนะครับ เพื่อให้มีความชื้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฮีเตอร์ร้อนเพื่อทำความร้อนนะครับ สำหรับปุ่มการใช้งานนะครับ เริ่มจากขวาสุดนะครับ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็เมื่อต้องการปรับความร้อนนะครับ ให้กดรูปประหลอด 1 ครั้งนะครับ แล้วก็กดลูกศรขึ้นลงตั้งอุณหภูมิตามต้องการนะครับ เมื่อต้องการตั้งความชื้นนะครับ ให้กดรูปก้อนเมฆ1ครั้ง แล้วก็กดลูกศรขึ้นลงตั้งความชื้นที่เราต้องการนะครับ ปุ่มที่เป็นรูปนาฬิกาซ้ายสุดนะครับ ก็จะเป็นการตั้งเวลาในการพรูฟนะครับ ก่อนที่จะเอาขนมเข้าพรูฟนะครับ ก็อย่าลืมวอร์มเครื่องนะครับ ประมาณ 30-40 นาทีนะครับ เมื่อมีไอน้ำเกาะกระจกนะครับ แล้วค่อยเอาขนมเข้าตู้พรูฟนะครับ ส่วนวิธีทำความสะอาดนะครับ ให้ดึงตะแกรงด้านล่างออกนะครับ ก่อนดึงก็ต้องถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับ โดยใช้ผ้าหมาดเช็ดนะครับ